ใครชอบดูการ์ตูนเรื่อง Barbapapa บ้างคะน่ารักเนาะวันนี้เนี่ยก็มาใช้ดินสอร่างรูปแล้วก็วาดลงสีน้ำกันแบบง่ายๆนะคะ มาทำไปด้วยกันเลยค่ะ ตัวแรกก็เป็นบาบ้าลาล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีวาดอีกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยใครที่อยากจะเรียนสีน้ำนะคะ ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือว่า ผ่านซูมแบบเดี่ยวนะคะ หรือว่าจะแบบ1ต่อ1ที่สตูดิโอหรืออยากจะเรียนเป็นกลุ่มเวิร์กช็อปนะคะใดๆก็แล้วแต่นะคะ สามารถไลน์มาสอบถามครูออนได้เลยนะคะ ที่ line oa@on.art.book นะคะ ว่าตอนนี้มีคลาสไหนบ้าง เราเหมาะกับคลาสอะไรก็ให้ครูออนช่วยดูจากผลงานก็ได้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปวาดการ์ตูนนะคะ หรือว่าชอบอยากให้วาดเป็นแนวสีน้ำนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าคลิปต่อไปจะทำอะไรดี หรือว่าใครมีไอเดียอะไรอยากจะให้วาดอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ